โอเคนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกคนนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผม Art Studio นะครับ กับเกม Minecraft Java Edition บนมือถือกันอีกแล้วนะ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะฮะไม่ พยายามหาไมค์ให้มันได้นะครับ ไม่รู้ไมค์ตัวนี้จะช็อตอีกหรือเปล่านะเพราะผมเห็นมันอัดคลิปเล่นได้นะ ตอนอัดวันนี้ฝนตกนะ ไม่รู้เสียงฝน จะเข้าไปอยู่ในไมค์บ้างหรือเปล่านะผม โอเค คลิปแรกนี่เดี๋ยวเรามาสัก ไม่รู้กี่นาทีไปสร้างแมปกันก่อนนะผม โอเค อันดับแรกเปิดเมาส์มา โหมด Single Player อะไรแล้วก็ Create New World นะทุกคน โหมด Survival แล้วก็ Arrow Change เดี๋ยวปรับ game rule ด้วย game rule เรา